สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir 4 OverTopup นะครับ รู้ไหมว่าตอนนี้ทางร้านรับเติมทุกแพ็คของเกม mir 4 เลยนะ ใครที่กำลังติดปัญหาในการหาทองรายสัปดาห์เพื่อบริจาคเข้าแคน สามารถทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน สวัสดีชาว mir 4 ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงการอัปเดต patch ประจำวันที่ 26 มกราคม 2566 รอบนี้ WeMade มีการปรับเปลี่ยนไปหลายส่วนพอสมควรเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เนื้อหาแรกกันดีกว่า เนื้อหานี้เป็นเนื้อหาที่หลายๆคนเนี่ยต่างเฝ้ารอคอยมานานแสนนานแล้ว ว่าเมื่อไหร่มันจะเข้ามาและมันก็เข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของพื้นที่ทุ่งหิมะ ทีเนี้ยการจะมายังพื้นที่นี้ได้เนี่ยคุณจะต้องปีนกำแพงซาบักอันยิ่งใหญ่เข้าไปนะ หลังจากผ่านพื้นที่ตรงนี้แล้ว คุณก็จะสามารถเข้ามาที่พื้นที่หิมะได้ จะสังเกตว่าพอคลิกเข้ามาแล้วมันเป็นอะไรที่แบบโคตรสวยงามอ่ะท่านผู้ชม แล้วมันแบ่งออกเป็นตามนี้เลยตืดตืดมีวิหารมารแห่งการสาปแช่งด้วย แล้วก็เขาวงกตเก้ามังกรเนี่ยมันมีบอสตัวใหม่ด้วยนะ บอสตัวนี้นี่ครับเลเวล 175 มีชื่อว่าเจ้านภาดำมันชั่วร้าย แล้วมันก็ได้เพิ่มบอสขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะ น่าจะเป็นตรงเนี้ยหุบเขามารสาปแช่งลี้ลับ นี่ทุกคน นายพลโลหิตคำสาปผี เลเวล 180 แสดงว่าถ้าอยากมาตีบอสโลกที่เนี่ย ต้องมีเลเวลประมาณเท่าไหร่เนี่ย 150 up หรือเปล่า <laughs> น่าจะอีกนานเลยนะแบบเนี้ยนอกจากพื้นที่หิมะแล้วเนี่ยเขายังได้เพิ่มในส่วนของ ภารกิจร่วมมือแคน แต่เดิมเนี่ยมันมีถึงแค่ระดับที่ 9 แล้วเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นระดับที่ 10 แล้วนะครับ ในส่วนของระดับที่ 10 เนี่ยทาง WeMade การันตีมาเลยว่าเจ้าบอสตัวเนี้ยจะให้ของที่ดีมากๆ มันก็คือเจ้าโกเลมนั่นเอง นายพลอสูรหินนภา นี่ทุกคนเขาบอกว่าหีบตัวนี้จะให้ของโคตรดี ถ้าคุณสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมาได้ แล้วก็สามารถเปิดเจ้าบอสตัวนี้ได้นะ รับรองของแบบไม่เกลือ ต่อมาเนื้อหาที่3นะครับที่เขาเพิ่มเข้ามาก็คือเลเวลของตัวละคร อันนี้ก็น่าจะถูกอกถูกใจใครหลายๆคนเลยที่เป็นสายเก็บเลเวล เพราะว่าตอนนี้เขาเพิ่มแล้วเพดานเลเวลอ่ะทุกคน จากแต่เดิมเนี่ยมันตันอยู่ที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะ 160 หรือ 170 นี่แหละ แล้วตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมาเป็น 180 แล้วนะครับ การจะอัพขึ้นมาได้คุณก็ต้องปลดหอพิชิตขึ้นมา นอกจากหอพิชิตแล้วเขายังได้เพิ่มในส่วนของพลังชีพกับสภาวะร่างกายด้วย อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกหลายระดับเลยท่านผู้ชม เนี่ยถ้าเลื่อนลงไปดู มันน่าจะไปถึงระดับที่ 19 กันเลยทีเดียว แต่ตอนนี้ top เซิร์ฟหลายๆคนก็อัพมาถึงระดับ 16 แล้วนะ แสดงว่าถ้าเขาทำต่ออีกนิดนึงเนี่ยสามารถไปได้ยาวๆถึงระดับที่ 19 กันเลยทีเดียว แล้วแค่ระดับ 16 เนี่ยก็ยืนแข็งเป็นหินแล้วนะครับ ถ้าไปถึงระดับ 19 เนี่ยโอ้โห ก็คงจะแบบเหมือนห้อยพระดีๆนี่เองนะตีรันฟันแทงไม่เข้ากันเลยทีเดียว ต่อมาเนื้อหาที่ 4 นะเขาได้ทำการลดค่าใช้จ่ายในการทำ artifact ลง น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับใครหลายๆคน เราไปที่หัวข้อการสร้าง artifact นะ มันจะอยู่ตรงเนี้ย การปรับเปลี่ยนของเขาก็คือเขาปรับเปลี่ยนในส่วนของขั้น Epic เนี่ยแต่เดิมเหล็กมังกรมันจะใช้ทั้งหมด 1,000 นะ ตอนนี้ปรับลดเหลือ 500 แล้ว แล้วก็ในส่วนของระดับตำนาน แต่เดิมเนี่ยมันใช้เหล็กมังกรสูงถึง 20,000 เหรียญเลย ผมก็ว่ามันดูเวอร์ไปนะ ตอนนี้มันปรับลดลงมาเหลือ 5,000 แล้วแบบนี้ค่อยน่าคบหาหน่อย มาต่อกันที่เนื้อหาที่ 5 กันบ้าง อันเนี้ยเขาได้ทำการปรับลดค่าใช้จ่ายเช่นกัน แต่ค่าใช้จ่ายตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่หมู่บ้านวิญญาณที่ราบสูง เดี๋ยวเราวาร์ปไปดูกันดีกว่าอ่ะแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้า NPC ที่มีการปรับลดค่าใช้จ่ายลงแล้ว นั่นก็คือเจ้าแลมเปอร์นั่นเอง เมื่อเราคลิกเข้ามา เราจะพบว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้มันถูกปรับลดลงไป แต่เดิมเนี่ยการจะแลกคริสตัลน้ำแข็งได้ มันจะใช้ Dark Steel อยู่ที่ 100,000 ต่อ 1 เม็ด ตอนนี้มันปรับลดลงมาเหลือ 50,000 แล้วนะครับ แปลว่าโอกาสที่เราจะได้คริสตัลน้ำแข็งเนี่ยมันก็มีมากขึ้น เพราะว่ามันใช้ค่าใช้จ่ายเนี่ยน้อยลง ไปต่อกันที่เนื้อหาข้อที่ 6 กันบ้าง ตัวนี้เขาได้ทำการปรับลดวัตถุดิบที่ใช้ในการตีบวก artifact ไม่ใช่ตีบวกสิ เป็นการระบุคุณสมบัติ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่นะ ผมจะทดสอบให้ดูไปที่หัวข้อระบุคุณสมบัติ แต่เดิมเนี่ยมันจะใช้อยู่ที่เนี่ยเหรียญมังกรตัวนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะก็คือใช้ 1 เหรียญเท่าเดิม แต่สิ่งที่ปรับลดลงไปในส่วนของขั้นสีฟ้าก็คือ Dark Steel แต่เดิมมันใช้ 4,000 ตอนนี้มันเหลือแค่ 2,000 แล้วนะ แล้วก็ถ้าเป็นขั้นสีแดง ขั้นสีแดงเนี่ยเหล็กมังกรแต่เดิมมันใช้ 4 ตอนนี้ปรับลดเหลือ 2 แล้วก็ Dark Steel เนี่ยจะใช้อยู่ที่ 10,000 แต่เดิมมันสูงถึง 40,000 เลยนะ ต่อการสุ่ม 1 ครั้ง อันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย เพราะว่ามันปรับลดลงไปค่อนข้างแบบเกือบครึ่งต่อครึ่งอ่ะทุกคน ในส่วนของขั้นสีทองเนี่ย อันนี้น่าจะอีกนานเลยกว่าเราจะได้สัมผัสกัน มันปรับลดเหล็กมังกรลงไปจาก 20 เหลือแค่ 5 เหรียญนะในการระบุคุณสมบัติ แล้วก็ Dark Steel เนี่ยจาก 200,000 เหลือแค่ 100,000 เท่านั้น อันนี้ถือว่าดีมากๆเลย จากนั้นเราก็สุ่มไปดิ นี่เห็นไหมสุ่มไป โอ้โห ของดีขนาดเนี้ย ไม่สุ่มได้ยังไงต้องมาสุ่มนะ มันปรับลดค่าใช้จ่ายลงให้แล้วอะไปต่อกันที่เรื่องที่ 7 กันบ้าง เขาได้ทำการเพิ่มสัตว์วิญญาณตัวใหม่เข้ามา อันนี้น่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลย เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่คิดว่าเจ้าตัวนี้มันจะเข้ามา มันมีชื่อว่ามังกรขาวจิ๋วชอนยู แต่ว่าหน้าตามันคล้ายกับเชาเชามากเลย มันน่าจะตั้งชื่อว่าเช่าเช่าเนาะ อันนี้เชาเชาแล้วก็อันนี้เป็นเช่าเช่า <laughs> ขนาดแค่คือมีคนบ่นนะ สีเขียวเนี่ยไม่ใช่สีเขียวสีแดงเนี่ยยังไม่ได้เลย สีทองมาอีกแล้วนะเจ้าเจ้า <laughs> ตัวนี้จะมี skill พิเศษด้วยนะครับทุกคน กรณีที่ถ้าคนที่มีสัตว์เจ้าตัวเนี้ยแล้วเป็นหัวหน้าปาร์ตี้จะได้ buff ตัวเนี้ยทั้งหมดเลยในปาร์ตี้นะ เขาจะได้ buff ตัวนี้ทั้งหมด แบบเนี้ยคือดีมากๆ ถ้าเป็นสัตว์ตัวอื่นเนี่ยมันยังไม่มี skill ตัวนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นเชาเชาขาวเนี่ย มันเป็นตัวแรกที่มี skill พิเศษ ใครได้ถือว่าโชคดีมากๆ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดีกว่า 2 รอบนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะได้หรือเปล่าไป ห่างหายจากการสุ่มกาชาไปนานมากๆอ่ะ ไม่ได้มาสุ่มให้ทุกคนได้ดูเลย เพราะว่าช่วงหลังๆรู้สึกว่ามันเกลือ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 ซะเหลือเกิน เห็นไหมเนี่ย มันก็ยังเกลืออยู่นะทุกคน เอาอีกหนึ่งรอบ แทนแทนตึม เอ้ย ทุกคน มีลุ้นว่ะ เฮ้ย เอาดิ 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 ผมจะเปิดพร้อมกันเลยนะ 1 2 3 ปาบ โอ้ย ทำไมชื่อไม่ขึ้น เฮ้ย เสียดายว่ะทุกคน ไปต่อกันที่อัปเดตเรื่องที่ 8 กันบ้าง ตัวนี้เขาได้ทำการเพิ่มสัตว์ขี่ตัวใหม่เข้ามา และผมก็พร้อมแล้วนะ ที่จะพาทุกคนไปดูว่าสัตว์ขี่ตัวนี้เมื่อเราขี่แล้วมันจะเป็นยังไง นี่เลย ปั๊บ กดใช้นะครับ จากนั้นผมอยากได้เจ้าตัวนี้แหละ มันมีชื่อว่ากำจัดวัวยูนิคอร์นนักกำราบปีศาจ ชื่อแปลกดีว่ะ ผมกดซื้อเลยแล้วกัน ปั๊บ จากนั้นเราก็ขี่เลย เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่าหลังจากขี่แล้ว มันจะน่ารักฟุ้งฟิ้งขนาดไหน ปึ๊บ นี่ทุกคน โอ้โหเอ้ยมันเข้ากันกับหินเลยว่ะ เฮ้ยเหมือนขี่แบบเหมือนขี่รูปปั้นเลยอ่ะดูดิดูดิเฮ้ย เฮ้ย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 โคตรเท่อะโคตรเท่อะเอ้ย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 โคตรเท่อะโคตรเท่อะ ใครอยากได้อย่าลืมไปตำนะกับ Over Top Up เพียง810 บาทเท่านั้น ทีนี้ไปต่อกันที่เนื้อหาสุดท้ายกันบ้างนะเขาได้ทำการปรับเปลี่ยนในโหมดของ PVP ปรับเปลี่ยนตรงนี้คือปรับเปลี่ยนในเรื่องไหน ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของหลุมหลบภัย คือเวลามีศัตรูมาโจมตีหลุมหลบภัยที่สมมุติว่า clan ผมแล้วกัน Nameless 4ผมไปสร้างหลุมหลบภัยขึ้นมา เพื่อที่ต้องการจะให้สมาชิกใน clan เนี่ยได้เวลกันไวๆ ทีเนี้ยมี clan อลิมาตีเสาเวลของผม ไอคนที่ตีเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนเป็นโหมดมุ่งร้ายทันที คือเราสามารถตีกลับคืนได้นะ และ clan ที่เป็นเจ้าของเสาเนี่ยสามารถฆ่าไอตัวที่มาโจมตีเสาเวลได้โดยไม่ติดหัวแดง นี่คือสิ่งที่เขาปรับเปลี่ยนใหม่นะครับทุกคน คือทุกคนใน clan เลยที่เป็นเจ้าของเสาเวล ของเสาตัวนั้นน่ะสามารถโจมตีอาลีที่มาโจมตีเสาได้เลย แบบไม่ต้องกลัวว่าจะติดหัวแดง อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่าตามที่ VMate เขาแปลมา ยังไงถ้าใครได้ลองทดสอบบอกผมด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย